โอเคครับผมไงเราไปดูในภายในร้านนะครับไปพบกับเจ้าของร้านครับผมเชิญครับ พี่
ครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่ผมจากออโต้เซ็นเตอร์ครับผมแนะนำร้านครับ
ครับผม
car care พี่พี่ชื่ออะไรครับผม
วินครับชื่อวินครับ
อ๋อพี่วินนะครับเปิด car care นี้ไปกี่ปีนะครับ
อ่าเพิ่งเปิดปีที่แล้วครับยังไม่ครบปีครับ
อ๋อ
เกือบปีหนึ่ง
รถครับผมวันวันนึงคนก็มาล้างเยอะไหมพี่
ใช้ได้ครับใช้ได้
ดูจากพนักงานที่ทางจะล้างเร็วนะพี่นะใช้เวลานานนานพี่ในการรอรถ
ครับผม โดยปกตินะฮะถ้าไม่มีคิวมากก็จะล้างอยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีต่อคันครับสีหนึ่งชุด แล้วก็ที่ร้านก็เปิดบริการแปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มเปิดทุกวันครับ
แล้วก็รวมขัดสีอะไรทุกอย่างมีหมด
มีขัดเคลือบสีมีซักฟอกเบาะพรมอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยมากก็ลูกค้าก็จะมาเนี่ยฮะอย่างเช่นเนี่ยเคลือบสี ที่นี่คือจะเน้น คือให้เร็วครับเพราะว่าโดยมากคนกรุงเทพก็จะนั่งเร่งรีบใช่
เวลาเร่งด่วนมันเยอะ
งานก็จะมีอยู่ประมาณสิบกว่าคน ก็จะได้บริการได้
ทั่วถึงแล้วรวดเร็วครับผมแล้วสถานที่ตั้งของร้านพี่นี่อยู่ถนนพัฒนาการระหว่างซอยอะไรครับผม
ทั่วถึงครับใช่ครับ ครับอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะพัฒนาการซอยยี่สิบสองครับผมครับอยู่เลยโชว์รูมอีซูซุนิดเดียวครับ
อ๋อมีเบอร์โทรฝากไว้ไหมพี่เผื่อมีลูกค้าสนใจโทรสอบถามสถานที่ที่ตั้งของพี่
อ่าได้ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
สามห้าห้าห้า
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
แปดโมงครึ่งตอนเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับ
หนึ่งทุ่มเปิดทุกวัน
ทุกวันทุกวันครับ
มีร้านกาแฟบริการลูกค้าด้วยเหรอพี่
มีกาแฟสดด้วยครับ
อ๋อครับผมโอเคครับพี่ยังไงขอฝากแนะนำตัว
ครับผม
isuzuautocenter พี่มีโครงการใช้รถอีซูซุไหมครับ
กำลังดูอยู่ครับ
อ่ารุ่นไหนครับพี่
สี่ประตูครับอาจจะไฮแลนเดอร์หรือว่าโฟร์วิลเดี๋ยวดูก่อนครับ
อ่าเร็วๆนี้นะพี่นะ
ใช่เพราะว่าโฉมใหม่สวยมาก
อ่าถ้างั้นก็ขอฝากร้านคาร้านคาแคร์ด้วยครับอยู่ถนนเส้นพัฒนาการนะครับผมอยู่ระหว่างพัฒนาการยี่สิบปากซอยนะครับริมถนนใหญ่ยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับพี่ไงคุณนิดนึงขอฝากด้วยครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ
มากครับ
ครับ
ครับผม